แบบว่า ทายคนมงคนละคนกันเลย จริง
<laughs>
ๆ
ใช่ไหมอาร์ตี้
เออ ปีนี้มีคน ตอนแรกเห็นคอมเมนต์มา "อา ครูเจนปะ ครูเจนเคาะวีนามง" โอ๊ย ฉันไม่เชื่อหรอก ครูเจน จะเคาะวีนามงทำไมคะ อา ทำไมครูเจนถึงเคาะวีนามง คิดว่า คิดว่าครูเจน อ่า คิดว่าวีนาจะชนะพรุ่ง เอ่อ เย็นนี้เพราะว่าอะไรครับ อาร์ตี้อยากรู้
เธอรู้ไหมว่า เธอฉันก็ไม่เครียดน้อยไปกว่าใครเลยนะ เธอรู้ไหม inbox หลังบ้านอ่ะ ฉันเยอะมาก ทำไมครูเจนไม่ไลฟ์ทำไมครูเจนไม่เคาะสักที อยากรู้ว่าครูเจนเชียร์ใคร ทำไมอย่างงู้นอย่างนี้ที่ผ่านมาทุกคนแบบอยากรู้ เพราะว่า เพราะว่าที่ผ่านมาสองปีเวทีนี้และเวทีข้างบ้านมันมีครูเจนคนเดียวที่ตรงเป๊ะ กดดันกูอีกอาร์ตี้
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้ที่เราช้าเราไม่ได้ทำเพราะว่าปีนี้เราก็ค่อนข้างเครียดไงเข้าใจไหม
อืม
ว่าเราอ่ะ เราเก็บคะแนนหลังบ้านมาโดยตลอดนะ เห็นว่าเงียบๆอย่างเงี้ย ดูศึกษาว่ามันเกิดอะไรขึ้น เราไม่ใช่ดูเฉพาะวัน prelim เราพูดเลย เราไม่ดูเฉพาะ prelim เราดูตั้งแต่ต้น
อืม
เราดูตั้งถึงหลังบ้าน เราดูถึงทีมหน้าบ้านและหลังบ้าน คือณวันนี้ สิ่งที่เขาวีนาเพราะอะไร มีสิ่งหนึ่งที่วีนาเฉือนแอนโทเนียคือแววตา
อืม
แววตาแห่งความ แห่งความมันแน่ใจอ่ะ มา เกิดอะไรขึ้น มา เกิดอะไรขึ้น มา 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 ไม่เคย ถ้าจะไม่มีเลยที่มันจะให้เรารู้สึกว่า ในการมาครั้งนี้เราเซอร์ไพรส์มากๆกับคนนี้ เราเห็นวีนาตั้งแต่ปีสองพันสิบแปดนะ เราก็ไม่ไม่ให้มง ไม่เคยให้มงนาง
หรือ หรือว่าเขาแบบว่าเขาคุ้นชินแล้วว่านี่มันคือที่ของฉัน ฉันมาบ่อยแล้วมัน ฉันแบบว่านี่มันคือบ้านฉัน ฉันแบบว่ารู้สึก comfortable อะไรเงี้ย สำหรับวีนา
เออนะหรือหรือเป็นอย่างนั้นไงนี่คือสิ่งที่เรารู้สึกไงว่า